สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจนจะมาแชร์เมนูลดน้ำหนักนะคะ เป็นสูตรของเจนเองนะคะ ซึ่งเจนสามารถน้ำหนักลงได้เนี่ยเป็น 10 กิโลเลยนะคะ เหมาะกับคนที่ไม่ชอบออกกำลังกาย หรือว่าเป็นคุณแม่หลังคลอด หรือว่าคนที่ concern เกี่ยวกับน้ำหนักนะคะ อยากจะให้น้ำหนักลงเนี่ยมันสามารถลงได้เป็น 10 กิโลถ้าเกิดทำตามนะคะ วิธีที่เจนทำเนี่ยมันก็จะเป็น IF บวกกับการคุมอาหารนะคะ แล้วก็ลดแป้งแต่ว่าเน้นโปรตีนค่ะ แล้วก็ได้รับสารอาหารครบถ้วนนะคะ จะมีอะไรกันบ้างก็เดี๋ยวไปดูกันเลย แต่ก่อนอื่นเนี่ยจะต้องมี pattern ก่อนนะ คือเจนจะขึ้น pattern แบบนี้ให้นะคะ
1เลยเราจะต้องทำ IF กินได้แค่ 8 ชั่วโมง และไม่กินเลย 16 ชั่วโมง เวลาที่จะกินได้ก็คือ 10 โมงครึ่งถึง 6 โมงเย็น นอกนั้นไม่กินอะไรเลยนอกจากน้ำเปล่า ส่วนมื้ออาหารที่เราจะกินได้ก็คือ 2 มื้อ brunch กับดินเนอร์เท่านั้น และเมนูตัวอย่าง 2 มื้อของเรานะคะก็คือ 1. ไข่ต้ม 2 ฟองเป็นอาหารเช้า แล้วก็ตบด้วยชาบูเป็นอาหารเย็น หรือมื้อเช้าเป็นขนมปังปิ้ง มื้อเย็นเป็น poke bowl หรือมื้อเช้าเป็นข้าวโพด มื้อเย็นเป็นสเต็กแบบนี้นะคะ ตอนเช้าดื่มกาแฟก่อนได้ หรือจะจุกจิกนิดหน่อยได้ตามเมนูที่จะบอกไว้ต่อไปนี้เลย เมนูแรกของเจนทุกเช้านะคะก็คือลาเต้ค่ะ เจนจะใช้เครื่องทำกาแฟแคปซูลทำเองที่บ้านนะคะ เวลาที่จะดื่มเนี่ยก็คือต้องหลัง 10 โมงครึ่งเท่านั้น จะช้ากว่า 10 โมงครึ่งเมื่อไหร่ก็ได้แต่ห้ามก่อน 10 โมงครึ่งค่ะ ส่วนนมที่เจนจะใส่ในลาเต้นะคะ ก็จะเป็นนม plant based ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น oat milk หรือว่า almond milk นะคะ oat milk เนี่ยเจนให้เทียบได้กับนมวัวได้เลยนะ ซึ่งตอนนี้ชอบมากกว่าไปแล้วว่าอร่อยมากเลย
อีกหนึ่งเมนูนะคะที่กินง่ายมากตอนเช้าก็คือนี่ค่ะขนมปังโฮลวีตเอาไปปิ้งนะคะ กินได้1แผ่น เป็นแบบอาจจะกินคู่กับกาแฟตอนเช้าก็ได้นะคะ ขนมปังโฮลวีตที่เจนใช้นะคะ ก็จะเป็นอันนี้นะคะฟาร์มเฮาส์สีเขียวธรรมดาที่หาซื้อได้ทั่วไปตามท้องตลาดค่ะ โอเคเราไม่ได้ลดแป้งนะคะ แต่ว่าเราจำกัดปริมาณคือเราไม่ได้กินแป้งแบบซีซัวไม่ได้กินเยอะเกินไปนะคะ และหนึ่งในอาหารที่ต้องมีติดตู้เลยนะคะ ก็คือไข่ขาว หรือจะเป็นไข่ต้มลูกก็ได้นะคะ อันนี้เป็นไข่ขาวเพราะว่าเจนเอาไข่แดงไปทำข้าวให้ลูกกิน คือเรากินแบบหิวปุ๊บหยิบมากินเลยอะ ร่างกายเราจะได้ไม่ต้องไปหาอย่างอื่นกิน แล้วก็เน้นๆโปรตีนแบบนี้เลย เป็นหนึ่งเมนูที่ต้องมีติดตู้เย็นนะคะ โปรตีนเชคนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ เราสามารถกินได้ตลอดนะคะ วันละครั้ง เจนกินวันละครั้งนะคะ มันก็จะช่วยให้เราอิ่ม อย่างเช่นเราเพิ่งกินไก่บาร์บีคิวเสียบไม้ไปนะคะ แล้วเราก็ยังไม่อิ่ม เราก็กินโปรตีนเชคต่อเนี่ย มันจะทำให้เราอิ่ม แล้วก็ คนที่ติดของหวานเราก็อาจจะสั่งเป็นรสแบบอย่างนี้ นี่คือรส โฮจิชะนะคะ พอกินแล้วอ่ะ มันก็จะรู้สึกว่า เอ้ย เหมือนเราได้กินชานมไข่มุก แบบหลอกๆร่างกาย แล้วก็ได้โปรตีนนะคะ เน้นโปรตีนเป็นหลัก อร่อยมาก คือรสชาติมันอร่อยมาก แล้วมันเป็น โปรตีนจากพืชนะคะ ยี่ห้อที่เจนดื่มประจำก็จะเป็นแพนตี้ ส่วนรสชาติที่เจนชอบนะคะ ก็คือ นูดกับโฮจิชะค่ะ ลองไปซื้อมาทานกันดีมาก
ไก่บาร์บีคิวเสียบไม้นะคะ แค่ใส่หม้อลมร้อนค่ะ เจนซื้อมาจากวิลล่ามาร์เก็ตนะคะ เขาหมักมาเรียบร้อยแล้ว อร่อยมากเลย เป็นอีกหนึ่งเมนูที่เจนแนะนำเลยนะคะ เมนูนี้
เป็นคีนัวแบบนี้ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะ เป็นข้าวเย็นแล้วก็กินอันนี้แล้วก็จบเลย
ข้าวโพดฝักเป็นอีกเมนูหนึ่งที่แนะนำมากนะคะ ควรมีติดไว้ในตู้เย็นเลยค่ะ ควรกินไม่เกิน1ฝักนะ
หรือว่าจะเป็นพวกตระกูลถั่วต่างๆนะคะ ก็ กินได้นิดหน่อย แล้วก็จะมีพริกกระเทียมนะคะ เป็นน้ำจิ้มใส่กับพอนสึซอสพอนสึเอายี่ห้อไหนก็ได้ที่ชอบนะคะ เอาไว้เป็นน้ำจิ้ม มันจะเปรี้ยวๆ แล้วก็ อร่อยอะ ติดใจแน่นอน ผักที่ใส่ก็อะไรก็ได้แล้วแต่ชอบนะคะ เจนไม่ค่อยชอบกินผักก็เลยใส่เห็ดกับปวยเล้งค่ะ อันนี้ก็จะเป็นซุปปลานะคะ หาได้ตามวิลล่ามาร์เก็ตนะคะ ก็ใส่ลงไป1ช้อนโต๊ะกับน้ำเปล่านะคะ ก็ได้ซุปเลยง่ายมาก แล้วก็เนื้อบดนะคะ
เอาทุกอย่างลงไปต้มนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ
อีกเมนูหนึ่งนะคะก็คือ Kellogg's Granola นะคะ อันนี้เจนไว้กินแทนของหวานเลย อร่อยดี เนื่องจากว่าเราลดน้ำหนักอยู่นะคะ ก็เลยต้องเติมวิตามินให้กับร่างกายนะคะ ก็เลยต้องกินวิตามินเยอะนิดนึงนะคะ
และนี่ก็เป็นเมนูสุดท้ายนะคะ ขอภูมิใจนำเสนอมาก
นี่นะคะก็คือเมนูหนึ่งที่ <laughs> เราขาดไม่ได้เลยนะคะ เป็นเมนูกันตายค่ะอันนี้ ก็คือน้ำวิตามิน B Water รสชานมนะคะ เอาไว้หลอกร่างกายหลอกสภาพจิตใจหลอกทุกอย่างนะคะ แล้วกินไปก็อิ่มท้องด้วยนะ ดึกๆ ถ้าแบบหิวมากจริงๆ ไม่ไหวแล้ว ก็เอาอันนี้มานะคะ คือ0แคลอรี่ค่ะ แนะนำเลยต้องมีติดตู้เย็นนะคะ ช่วงไหนที่หิวมากแต่เลยเวลาก็คือดริงไปเลยค่ะ เหมือนกินน้ำค่ะ โอเคค่ะทุกคนอาหารก็จะประมาณนี้นะคะ ที่ใช้ในการไดเอทค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ มันหาซื้อได้ไม่ยากเลย แล้วก็ กินบ่อยๆก็ไม่เบื่อนะคะ เพราะว่ามันอร่อย ส่วนวิธีนี้นะคะ ก็เป็นวิธีเฉพาะส่วนบุคคลนะคะ ซึ่งได้ผลกับเจนนะคะ เพื่อนๆลองเอาไปทำกันดูว่าใช้แล้วได้ผลไหม ถ้าเกิดได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะ วิธีเนี้ยมันจะประสบความสำเร็จก็คือเราต้องอยู่บ้านนะคะ มันเป็น <laughs> อะไรที่สำเร็จที่สุดแล้ว แต่ถ้าวันไหนแบบ ต้องออกไปกินข้าวนอกบ้าน เช่นไปเดทกับแฟน ไปปาร์ตี้วันเกิดเพื่อนอย่างเงี้ยนะคะ เจนก็จะกินปกตินะคะ เพราะว่าถ้าวันไหนต้องเข้าสังคมอะแล้วเราไม่กินอะคือมันน่าเบื่ออย่างเงี้ยแบบเขาสั่งอันนี้มาอันนี้มาแล้วก็ไม่อะไม่อะคือทำไม่ได้ ก็ให้ตัวเองกินได้เลยนะคะ แล้วอีกวันนึงเราก็ค่อยกลับมาทำแบบนี้ คือถ้าสมมติว่าเรากินวันเนี้ย อีกวันนึงเราก็ต้องกินน้อย แต่ว่าไม่ใช่ว่าเราจะกินแบบชีสทุกวัน กินผิดทุกวันติดกันอย่างเงี้ยก็จะไม่ได้นะคะ แต่ถ้าวันไหนเกิดเหตุที่จะต้องไปปาร์ตี้ก็โอเค ไปกินเต็มที่ได้เลย แล้วก็กลับมาอีกวันหนึ่งนะคะ ก็ค่อยเริ่มแบบ step เดิมของเราค่ะ แล้วก็ระยะเวลานะคะที่จะลงประมาณ 10 กิโลเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 3 เดือนค่ะ ขึ้นอยู่กับบุคคลนะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นคนที่ลงยากอ่ะจะต้องกินแบบน้อยลง กว่านี้อีก เพื่อให้มันเห็นผล แต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่ตัวแล้ว เราก็กินแบบเนี้ยในทุกๆวันมันก็จะเมนเทนน้ำหนักนะคะ ให้มันอยู่ประมาณนี้ได้ตลอดไปเลย โอเค งั้นวันนี้ก็ จบลงแล้ว ฝากคอมเมนต์หน่อยว่าอยากให้ทำคลิปอะไรอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย